งบ 2 ล้าน ตอนนี้ใช้ CRV Gen 3 สมาชิกในบ้าน 4 คนเพิ่มเป็น 6 นะครับ ผู้ใหญ่ 5 ชายซีท 1 แล้วอาจจะเพิ่มเป็น 2 นะครับตอนนี้ลังเลอยู่
โอ้
4 คันนะครับ Majesty Staria Alphard 30 มือ 2 นะฮะ หรือ 4 H1 มือ 2 นะฮะ เงินที่เหลือไปจัดการความร้อนทั้งระบบ อัปเกรดหม้อน้ำท่อต่างๆ แล้วก็ทำช่วงล่าง จะถามว่าแบบไหนน่าจะตอบโจทย์สุดครับ กังวลค่าน้ำมันใช้รถไม่เยอะ แค่เสาร์-อาทิตย์เพราะทำงานอยู่ที่บ้านนะครับ
หยุดเช่ารถดีกว่าไหมอะถ้าใช้ไม่เยอะ
ถ้าแค่เสาร์-อาทิตย์เองอ่ะ
เออเสาร์-อาทิตย์เช่ารถดีกว่าไหมอะ
อืม
แล้วประหยัดเงินไปได้เยอะเลยอะประหยัดไปได้โขเลยแหละ
เออ
เออคือคุณไม่ต้องกำตัง2 ล้านไปแปะป้องกับรถคันหนึ่งแต่คุณเช่าเอา
อืมอืม
จ่ายก็แบบวันละพันวันละหลักพันนะอะ
อืม
เออแล้วคุณจะใช้สักกี่วันคุณก็ค่อยไปเช่าคุณก็โทรไปจองก่อนอะไรเงี้ย
ใช
อืม
คือมันประหยัดกว่าที่คุณจะต้องจ่าย2
่
ล้านตุ้มเดียวทีเดียวผมว่ามันจะโอเคกว่าไหม
จริง
โอ้เผลอเผลอ
โอเคกว่า
แอบให้เป็นทางเลือกนะและเตรียมคันคุณเลือกได้เลยว่าคุณจะเอารถอะไรใน3 คันนี้
เผลอเผลอๆเช่า10 ปียังไม่ถึงเลยงบอ่ะ
ไม่
เออ
อืม
คือเช่าอ่ะไม่ต้องเช่าแบบนี้ก็ได้หมายถึงว่าเช่าเฉพาะเสาร์-อาทิตย์นั้นน่ะแล้วคุณก็เปลี่ยนรถไปเรื่อยๆคุณอยากเอาอะไรไปเออ
อืม อยากวันนี้อยากขับอันนี้วันนี้อยากขับอันนี้
Majesty Staria
วันนี้อยากไปเอ็กซ์เพิงอะไร
เออ
<laughs> ก็เช่าไปใช่
คือ
เช่าไหม
ไหม
กินไม่เบื่อเอางี้ดีกว่า
เออฮะ
ถ้าใช้ไม่เยอะอ่ะเออเช่า
รถ
อืม
เหอะ
เออ
เออเออ
อย่างนั้นดีกว่านะครับ
นะ
อย่างนี้ลองดูทางเลือกของการเช่าดูนะ
ใช่